อ่ะอยู่
เว้ย ฮัลโหลฮัลโหล man ฮัลโหล yeah man ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
yeah man ฮัลโหล
ฮัลโหล why you draw camping bro? I'm a naked.
เฮ้ยเฟิร์สเราพังหลังคาบ้านวะแล้วก็วางบันไดขึ้นไปยิงแม่งอ่ะ
ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันไม่มันมันอยู่บนหลังคาบ้านตอนเนี้ย
อ้าว
ถ้าติดหินมันอ้าวเหี้ยมันยืนระเบิดระเบิดฮาตะโฮวะ อันนำเดยาโตดาอ่ามีสองตัวข้างบ้านคนหนึ่งนอกบ้านคนหนึ่งไกลๆนำเดนำเดดาตำตักกูดูโด
ไม่ เปิดไอ้นี่ดิ มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยเฟิร์ส
กูอยู่เนี่ยมันอยากออกไปออกไปซ้ายซ้ายใกล้ตัวหนึ่งนะไกลๆตัวหนึ่งมันเล็งอยู่
เฮ้ยกูรู้แล้วอะไรเฟิร์ส มึงรอปิดประตูแล้วเดี๋ยวกูเอาลูกซองวิ่งออกไป
นำเดยาโตดาเฮ้ยเอ๊ะหนังคนจะ หนังคนยาโต ยาโตยาโต มึงมาดิมึงมาดิ
ไอ้เฟิร์สมึงรอปิดประตูนะ
เอ้ยยายามีเอเคล็อกอยู่ยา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 มันล็อกไกลๆอยู่มันมีสองตัว
เออ ไม่เราเอาตัวหน้าบ้านดิ
ก็ไอ้เหี้ยถ้าตัวหน้าบ้านตายตัวไกลๆก็ยิงมึงไงมึงรอแป๊บนึงกลัวปืนก่อนเดี๋ยวกูซ้อมตัวไกลให้เพิ่ง
เออเออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชอบทำอะไรเสี่ยงๆจริงเลยสัสเหี้ย
เหี้ยอะไรตัดคนมันอ่ะ
กูมาแล้วเพื่อนน้องมึงขี้น้องมึงขี้หรือมึงน้องมึงตกโถตายเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ไอ้แป๊บนึงกูยิงตัวไกลก่อนยิงตัวไกลก่อนก้มก้มมึงก้มมึงก้มเดี๋ยวกระสุนเข้าหัวก้มก้ม
รอยเหี้ย
เออ ฮัลโหล ไปแล้ว มันหายไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันหายไปแล้ว
ใช่เหรอ ไม่มาอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้มึงเดินอ่ะเดี๋ยวกูเปิดร้านหนึ่งสอง
เฮ้ยปีนติดประตูไอ้ควาย
มันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยังดักอยู่เลย
มันหายไปแล้วไอ้เหี้ย
กี้มันมีสองตัวเลยเหี้ยแม่งเจอบท
เฮ้ยมันกลับมาแล้ว
ไหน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 
อยู่หลังหินหลังหินน้อง
หลังหินฝั่งไหน
มันอยู่ไกลมากเนี่ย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 อยู่บนหัวมึงน่ะ เอ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละมุมนั้นแหละเพื่อนมุมนั้นแหละ
หนำเดยาโตนะเฮ้หนังคนยาโตนะครับเฮ้อารุ มาเดียบร ออยออยบ้านโดนเลดออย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 บ้านโดนเลดไอ้นายเหี้ย
หายแล้ว
น็อกหนึ่ง
เปิดเปิดไม่มีกระสุนไอ้เหี้ย
ออยออยเร็วเร็วเร็วน้องหนึ่งจะน้องหนึ่งจะน้องหนึ่งยิงหมด
เอ้ยเอ้ามึงยิงมันเหรอเฟิร์ส
เอ้ย สองตัวสองตัว น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งออกมาช่วยกูหน่อยน้องหนึ่งน้องหนึ่งตัวบ้องตกตัวตัวบ้องน้องตัวบ้องน้องออกมาออกมาออกมาซ้ายเลยออกมาซ้ายเลยวิ่งออกซ้ายเลยมึงวิ่งออกซ้ายกูหน่อยซ้ายซ้ายซ้าย
มากูมากูมา
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยน้องหนึ่งน้องหนึ่งซุบอยู่หลังเนินหลังเนินเห็นปะหน้ามึงซุบอยู่ น้องสองน้องสองน้องสอง
น็อกน็อกน็อก
เอ้ยนูบ stupid stupid shut up
โง่นะ
มึงเก็บปอกเข้าบ้านนี้เฮียโดนไหมเฮ้ยกู ping กู ping
โง่นะไอ้สัตว์
กู ping เพื่อนกู ping เฮ้ยอ๋อมันยิงมึงเหรอ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เร็วเร็วเดี๋ยวมันมาไหม
เฟิร์สอย่าโลกเฟิร์สอย่าโลกลูดลูดลูดดิลูดดิรอคุยอะไปดิ
เฮ้ยดิเฮีย เฮียกางเกงกูไม่เหลือให้มึงยังนะเฮีย
ฟรีฟรีฟรีไอ้สัตว์ฟรีนะ เปิดอัพบ้านด่วนเลยอัพบ้านด่วนเลย
อะไรเฮียมันยิงตรงไหนวะ แล้วน้องมึงทำเฮีย ยืนนิ่งอยู่ในบ้านเนี่ยไอ้ มีดิเฮียเอ้ยเจ๊แม่มาใหม่มาใหม่มาแล้ว
เฟิร์ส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 ไอสัตว์มันเลย ดิ
headshot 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 double headshot
รอรอรอเพื่อนรอรอ
มาชาร์จมาชาร์จมันบ้านมาจากบนเขาเว้ยเนี่ยเอ้ยมันมาชาร์จแล้วนะมาชาร์จ อุ้ยเหี้ยกูจะน็อกมัน headshot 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 มันมาชิดมาชิดแล้วเรามาชิดแล้วเราตัวนึงหน้าเลยหน้าเลยหน้าเลย
ปาตายเพื่อนโอ้ยไอ้เหี้ยตายตายอุ้ย
นั่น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 เอ้ยออยออย
ไม่สเปรย์อย่างเวอร์พ่อมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยชนกู ปิดประตูปิดประตู กลัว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 เกินสิเหี้ยเร็ว อ๋อน้องหนึ่ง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 เพื่อน น็อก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 มันน็อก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 
ตื่นกูตื่นแล้วกูตื่นแล้วกูตื่นเฟิร์ส
มันน็อก นั่นน่ะมันตายตรงนี้มันตายตรงนี้ไอ้ตรงเอ้ยมันมาเก็บของมาเก็บของอ้อยมาเก็บของเห็นปะนั่นน่ะ
ปืนกูหายเฟิร์ส หลังหลังมึงเฟิร์สหลังมึง
ออยเข้าบ้านออย
โอ้ไม่มี
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วมันมีตัวรูดไอ้เหี้ยนั่นเก็บปืนแล้วชิบหายแล้วโอ้ยบ้องอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้กูเกิดไม่ได้ เกมเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูยิงตัวไกลไอ้สัตว์เฮ้ยกูได้บ้องกูได้บ้อง
ไอ้เหี้ยไม่รู้กู
กูเอง ไอ้ท่าหีโดนกูแน่
กูซัดหัวมึงไปปะเนี่ย เกมเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์โคตรมัน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งมันโดนมันโดนระเบิดมันโดนระเบิดตายมันโดนบ้องตาย มันโดนบ้อง ไอ้ออยเกิดบ้านเร็วๆไอ้เหี้ยมันโดนบ้องกูตายน้องมึงอะยืนนิ่งเป็นหินเลยเหี้ยเขาระเบิดกันยิบหายไปวะ มันตายมันตายเพื่อนมันตายมันโดนบ้องกูจะตายเพื่อน
ยี่สิบวิเพื่อนยี่สิบวิแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมันโดนบ้องกูจะตายกูกำลังวิ่งบ้านกูกำลังวิ่งเฮ้ยออยกูเจอคนยืนนิ่งแต่มันยิงกูแล้ว
เย็ดแม่เอ้ยไม่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยมันอยู่หน้าบ้านเลยเฟิร์ส
ออยมัน เออเออมันมันตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนมันอยู่ตรงกูตัวนึงตรงตรงที่กูตาย
โอ้ยมันเอาบ้องยัดเราแล้วเพื่อนมันเอาบ้องยัดเราแล้วมันเอาบ้องยัดหน้าบ้าน
ไหวออยไหวไหวติวติวอัพเป็นเหล็กหายติวติวติว
โอ้ยมันเอาบ้องไฟยิงใส่พ่อมึงดิ
เกิด อพยพเออที่มึงดูชักต่อออเนาะ
เฮ้ยเฟิร์สชิบหายแล้วบ้านเป็นรู
กูยังไม่ได้ยิงคนมันๆเลย ย้อยคุย
ชิบหายแล้วบ้านเป็นรู มันน็อกปะวะ โอ้กูน็อก
กูลังเกิดน้องกูลังเกิดไอ้อึบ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 อย่าร้องอึบ
กูกูมันอ่ามันเอาบ้องยัดกู
บ้านแตกยัง
อ่าบ้านเป็นรูไอ้เหี้ยร้อยเหี้ยอะไรกูยิงกูยิงตัวบอมมันน็อกเพื่อน
หลังคำเดียว เป็นรูตรงไหนอะ
รูตรงหลังบ้านไอ้เหี้ย
เอาความเป็นเหล็กเหล็กแล้วไม่ใช่เหรอ
ตรงทางขึ้นอะ อัพแล้วอัพไม่ได้มันเหลือยี่สิบกว่า
เหี้ยเอ้ยยังไม่ได้แต่เบิ้ล
โอ้ยกูไม่มีปืนกูไม่มีปืน
เฮ้ยของเราอยู่นี่อ้อยไอ้เหี้ยคนที่มันขนของมาอยู่นี่ของเนี้ย
ไหน
นี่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 ได้ระเบิดถั่วกลับมาเก้าอัน
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยหินกระดอเนี่ย มันเดินขึ้นมาเลย
ไหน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  มึงล่อมึงล่อไปดิมึงล่อไปดิล่อไปดิล่อไปดิกูมีลูกซอง รอไว้รอไว้ ถ้ามัน
คุยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กูมีกูมีไม่กูมีปืนมึงล่อไปดิ
เออเออเดี๋ยวรอให้
นี่ไหนวะ
นี่นี่มันอยู่ตรงหินกระดอนเนี่ยมันยืนสู้กันอยู่หน้าบ้านเนี่ยเปิดมานี่ดิย่องมาย่องมา
เออเออเออมันยิงกูแล้ว
ใช่หรอ <laughs> ใช่หรอเฟิร์สเฟิร์ส
ไม่ได้
โอ้เฮียกูมาเกิดไหนน่ะ
อีบ้านโดนระเบิดหมดแล้วไอ้ควายไม่ได้ไปขี้นะ
คนยิงกันลืมลับเลยไปขี้โคตรนะ
อี ไอ้แทนพี่ว่าเราต้องไปสร้างบ้านใหม่กันแล้ว
กูกดปุ่ม hotkey ไม่ได้น่ะ
เอากูตาย
เปลี่ยนเลขดีเปลี่ยนภาษายัง
กูโดนกูโดนคน
มึงยิงกูไม่โดนมึงยิงกูไม่โดนแอะ
ภาษาอังกฤษเนี่ย